ข้าเปิดเองธนูน่ะ ความแม่นน่ะข้าฝึก เอ๊ะ เอ๊ะ นานี้ วิชาลับ แทงตาตุ้มเฮ้ยอุ้ย อู้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  นี่แม่หนูอย่า อย่านะเอออุ้ย สหายงั้นเหรอปลาไม่แม่นแล้วไก่หนู ว่าบอกเองอุ้ยเข้ากูเฮีย ว่ากลับมาแล้วนี่กลับมาแล้วนี่ พวกนี้คงคิดว่าว่าตายไปแล้วสินะ ว่าบอกแล้ว ว่าจะไม่จบ อี พี ง่ายๆหรอกถ้าถังซานยังไม่จบนะ เรามีสงครามไหมดูก่อนนะอ๋อมี ทิศใต้ โอเคเรามีสามเก้า พลังชีวิตมี ไม่เต็มร้อยนั้นเอาหาทหารก่อนแล้วกัน โอเคได้หนึ่งนาย สี่สิบแล้ว สี่สิบอ้วกก็ไม่กลัวหรอกนะ ของแค่นี้นะ เอาละ อ้วพร้อมสู้แล้ว เอ้ยมามามา ไปไป แล้วกองทัพเราอยู่ไหนลงกองทัพก่อนละกัน ว่ามีแค่สี่สิบแปดแต่ว่าก็สู้นะ สู้นะคะแบบนี้เลยแหละเอ๊ะอ้าว อ้าว จบแล้วแค่ว่าเดินทางมาแค่นี้มันก็จบแล้วเห็นไหม ไม่ต้องสู้เลยอ่ะ หวาดกลัวสินะพวกแกน่ะ หวาดกลัวข้าผู้นี้สินะ อาส่งนะ อาส่งเต็งนะ ยังไม่ได้สู้เลย จบแล้วสงครามอ่ะ คุยชิบหายเฮียนี่ โอเค เออ ว่าเจอแล้วอารีนาเจ็บคอแล้วนะกูคิริโตคุง โอเค จอย <coughs> ชายผู้แข็งแกร่งกลับมาทวงบัลลังก์แล้ว พวกลือไม่ตายดีแน่ เอ๊ะ ทำไมมันโหลดนานจังเลย เสียงพัดลมการ์ดจอวื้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 อ อะไรนี่ ลงไปเลยเราชนะแน่ เดี๋ยวเดียวงั้นแหละ เข้ามาไอ้หนู เอ้ย อ่านเหรอมึงอ่านเหรอ ไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้ล่ะเจ็บคอแต่นี่เลยแหละ ขอมาสิ แข็งอุ้ย อ่อนหัดนะ ลูกกระแทกโลก ฟันหัวแบะ อ้วกกลับมาแล้ว โอเค ลงไปยังไงเราก็ไม่แพ้ ถ้าเดียวๆนะ เข้ามาได้หมดแหละ กระจอก ไปมาสิอ้าวยืนดูทำไมล่ะไอ้ห่านี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ ก็ไม่ได้เก่งหรอกนะ เข้ามาเบเบ้ สหายงั้นเหรอปลาไม่แม่นแล้วไก่หนู ว่าบอกเองอุ้ยเข้ากูเฮีย บอกให้เอามัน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 เออเยี่ยม เฮ้ยอ้าว เข้ามาสิอ้าวเพื่อนกูตายตอนไหนเนี่ย ยังอ่อนหัดอยู่นะ เจ้าน่ะ เดี๋ยวโดนวิชาลับ ฮอริเคนเจอร์ ฮ่า ฮอริเคนเจอร์อีกแล้ว แปลงร่างเลยไหมล่ะ บุกรขบวนการห้าสีฮอริเคนเจอร์ ฮึบนี่กระโดดฟันตัวแทง วิชาลับฮอริเคนเจอร์อุ้ยอ่าสิเกาละกาย โลกแทงหน้าฟันหัวแบะ ไม่ต้องใช้วิชาลับก็ได้สินะเจ้าน่ะ แทงตาตุ้มอุ้ยหลบได้ เก่งดีนี่ แทงตาตุ้มกูก็พยายามเอามึงนี่แหละ แข็งอุ้ยยังชักหลบได้ เก่งดีนี่แต่แทกหน้าจนมันตายก็ได้วะก็มาสิ ถอยแล้วเอาเอาชิบหายแล้วโลพังแล้วกูต้องฉายแล้ว เร็วกว่านี้ เร็วเร็ว นั่นกูแตกนั่นกูตายแน่แล้วกูไม่เร็ว เอ๊ะข้าได้ยิน ข้าได้ยิน <coughs> เสียงหมาหอนอยู่ข้างนอก มันเข้ามาหรือเปล่านะข้าไม่รู้ มีแต่จัดเอ้ยอารีนาอีกแล้วเหรอเจ็บคอแล้วสินะ บ้าเอ้ย จอย เล่นแม่งอยู่อย่างเงี้ย <coughs> มันไม่ได้เล่นนานใช่ไหมมันอุ้ยม้า ม้าเลยนะ ข้าต้องการม้าน่ะเฮ้ยสหาย อู้ ข้าทำอยู่ข้า support เจ้าอยู่สหาย ข้าไปก็ไม่ทันละ กูรับดาบแทน อุ้ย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 อย่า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 อุ้ย ฆ่ากันไปก่อนเลย ฆ่ากันไปก่อนเลย อุ้ยกับตาย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  นี่แม่หนูอย่า อย่านะเอออุ้ย อ่า เข่าข้าตายไหมวะเราผ่านไหมเนี่ย มาเลยนะผ่านอยู่เกือบแล้วกู แม่ง ไอ้หนูมึงนี่ วิ่งไปไม่ดูเลยมึงจะไปไหนเนี่ย โอ้ย มึงก็ไปลงตีนทำไมกูช่วยอยู่ไอ้นี่ใช่ไหมตามเมื่อกี้บล็อกแทง บล็อกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วมึงเอากูคนเดียวทำไม เอามันสิเออนั่นแหละดีดี เอามันเลยเอามันเลยเอามันเลย เออ เอ๊ะเอ๊ะชิบหายแล้ว เอาเอา เอาเอาเอาโอ้ ก็ยังรอดมาได้ เพื่อม้าเพื่อม้า เพื่อม้าเพื่อม้าท่องไว้ในใจเพื่อม้านะอาซุง ว่ากลับมาเป็นคนจริง โอ้ มึงทำกู อย่าให้กูได้เด็กใช้ทำให้ตายนะทำให้ตายรับโฮริเคนโจ้ เจ้า แจงดีนี่ แจงตะตุ่มแม่ง โมโหแล้วนะกูโมโหนะ เจ็บคอแล้วนะตอนนี้ ออกห้องคอแล้วตอนเนี้ย เต้นยังไม่ถึงไหนเลย เจ็บคอแล้วตอนเนี้ย <coughs> พูดธรรมดาดีกว่าเราจะไม่ได้เจ็บคอ เข้ามาเลยโอนิเกะโอนิจัง เร็วกว่านี้ เอา อ่อนหัดหน้า แล้วข้าก็แซมเหมือนเดิมสินะ เซ็ตผมหน่อยละกัน เฮ้ยอันนี้นะอันนี้น่าอีกแล้วเหรอ นี่มึงจะตีแต่ กูเจ็บคอไปแล้วเนี่ย มาอีกเหรอ มาล่ำมาด้วยล่ะ อีกแล้วเหรอ ทีมเวิร์กกันเหรอ อ่อนหัดหน้า ป่าหัวเข่า เอาไม่โดนสู้ไปนะลูกน้อง นี่นะ ยิงเดียวเข่าครับ เขาแทงเดียวครับ ดูวิชานี่ นี่แน่ อ่อนหัด พวกเจ้านี่อ่อนหัดจริงๆม้าน่ะมันเป็นของข้าข้าจะไปขาย ข้าจะร่ำจะรวย ใครก็หยุดไม่ได้ โดดมาฟันอุ้ย อ่อนหัดนะ อ่อนหัด ข้าฟันท่าเดียวเลยตอนนี้แหละ ข้าไม่อยากใช้เยอะนะท่าน่ะ เพราะมันเจ็บคอไงล่ะ อีกแล้วเหรอ กูตัดเลือดให้เพื่อนไม่โดนเลย ตัดเลือดให้ มึงสู้ไปเออเยี่ยม สู้ไปสู้ไป เก่งนะเก่งนะไอ้หนู ไป โอเค เข้ามา เข้ามาแต่คุย นี่ เจ้าเหรอ ชิวหายไปละแม่หนู เมื่อกี้น่ะ วิชาลับ แทงตาตุ้มเฮ้ยอุ้ย อู้ โอ้ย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 อย่าเล่นอย่าเล่น เอ๊ะข้าชนะอีกแล้วแหละ <laughs> มันเร็วเนาะ เซฟก่อนอย่าลืม ข้าเห็นโจรแล้วแหละ ข้าต้องกระทืบก่อนมีเก้าแล้วเหรอ หลังแกอยู่ไหน โอ้เจอหลังโจรแล้วแหละ เข้าไปเลย Let's go ไปแค่นี้ก็ชนะแล้วมั้ง ไป เอาข้ารู้สึกว่า ทำไมมันค้าง เอ๊ะ พี่ Let's go ลุยเลย ไม่ต้องรอข้า ข้าเปิดเองธนูน่ะ ความแม่นน่ะข้าฝึก เอ๊ะ เอ๊ะ นานี้ ฉันว่าฉันยิงไปแล้วนะ อาจจะบั๊กก็ได้ นี่นะจะโชว์ให้ดูความแม่นน่ะ ตกแต่หน้าไอ้หาราก แกทำให้ฉันดูแย่นะไอ้ธนูน่ะยิงจากตรงนี้ก็โดน มันลุกพอดีมันลุกพอดี มึงลุกเหรอ ไม่ถึงนี่ support อยู่ support อยู่ลูกน้อง โดนทุกนัดโดนทุกนัด ไม่ได้ห่วงโดนทุกนัด โอ้โหมันหลบมันหลบ มันใช้ฮาคิงั้นเหรอ แข็งแกร่งดีนี่ คำนี้ต้องมาแข็งแกร่ง ฉัน support อยู่ดูเลยลูกน้อง แม่นอย่างกับจับวาง ไปไหนไม่รู้ เอา ว่าจะ ไปไปเลยไปเลยไป สบายสบายครับคุณผู้ชม มีลูกน้องเก่งก็แบบนี้แหละ ผมแค่ค้ำอ่ะยิงจากตรงนี้ก็โดน นี่ไงชื่อขึ้นเลยเห็นไหม ของจริงปะล่ะ อุ้ยชิบหาย ยังมองไม่เห็นเหรอ โอ้โหโดนเห็นไหมโดนโดนเมื่อกี้ โดน ตัดเลือดก่อนเลย ยิงไปแบบนี้เงียบปั๊บไม่โดน ไม่โดนเดี๋ยวกูแตกเอ้ยแตกหนึ่งลูกน้องกูแตก เฮ้เหลือแต่บอสสินะ กาติกล้วยแปลว่าอะไรวะ พูดไปเรื่อยเลยเจ้าคิดจะท้าสู้กับข้างั้นแหละคนอย่างข้านะไม่เอา ข้าไม่เอาข้าขี้เกียจโอเคสวยเข้ามาทีเนี้ยอ๋อสามสิบทำกูเหรอใครตายตายตายฟันอย่างเดียวเอาละคำไว้คำไว้คำไว้ลูกเยี่ยมเหลือสามนายเหลือสามหน่อ <laughs> มาเป็นสิบเหลือสามหน่อโอเคจับมาไปเฉลยให้หมดกูจะขายพวกมึงให้หมดเลยตอนนี้น่ะโอเคได้ของมาเยอะเลยวะโอเคเซฟก่อนเดี๋ยวลืม